สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Peach Cosmania นะครับ วันนี้นะฮะพวกเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการเปิดกล่อง MyBrandBox นะฮะ Beauty Box สัญชาติเกาหลีที่มาเปิดเมืองไทยนั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าจุดเด่นของ MyBrandBox เนี่ยคือทำให้ผมเซอร์ไพรส์ทุกๆเดือนได้เลยนะครับว่า เฮ้ย มันจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นขนาดจริงส่งมาให้เราอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะครับ เราก็จะมาดูดีกว่าว่าด้านในกล่องประจำเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาเปิดดูกันเลยนะครับ ด้านในจะเป็น กล่องสีขาวแล้วก็มีโลโก้ MyBrandBox ตรงกลางนะครับ อย่างนี้นะฮะ เรามาเปิดดูด้านในกันว่ามีอะไรกันบ้าง เวฟ เปิดมานะครับก็จะเจอการทักทายนะครับ Lovely Valentine Box นะฮะ แล้วด้านในก็จะมีเขียนรายละเอียดผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าละเอียดมากๆนะฮะ ทำได้ดีเลยนะฮะ ตื่นเต้นและประทับใจในวาเลนไทน์นี้ด้วย MyBrandBox คุณจะรู้สึกอย่างไรหากใครสักคนนำกล่อง MyBrandBox มาให้คุณสำหรับเป็นของขวัญวาเลนไทน์บอกเราถึงความรู้สึกพิเศษจากการได้รับของขวัญชิ้นนี้นะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ที่ MyBrandBox ของเดือนกุมภาพันธ์ที่มีมาในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ตัวแรกนะครับก็จะเป็น บี บี Foam Cleanser จาก ด็อกเตอร์ Farm นะฮะ ก็จะเป็นโฟมล้างหน้าที่มีส่วนประกอบจากชาเขียวแล้วก็ว่านหางจระเข้นะครับ โดยที่มันจะมีสารที่เป็น เอ เอ ช เอ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนและที่สำคัญไม่ทำให้หน้าเราแห้งและตึงจนเกินไปด้วยนะครับ ปริมาณด้านในอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหนนะครับ ส่วนกลิ่นของมันเนี่ย มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ แต่ว่าไม่แรงมากเหมือนกับโฟมล้างหน้าของบ้านเรานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น The Bakery Phenoxyler Paste Powder นะครับ อันนี้เป็นแป้งของ Beauty Buffet นั่นเองนะฮะ มันก็จะดูสดใสมากๆเลยครับ เหมาะกับวาเลนไทน์มากๆเลย อันนี้เบอร์สองนะครับ เป็นสี Icing Beige ปริมาณสิบเอ็ดกรัม เขาก็ให้มาในขนาดไซส์เต็มเลยนะครับ ก็เก๋มากๆ เพราะว่าไอตัว packaging มันเนี่ย มันจะดูเหมือนกับขนมเลยอะ น่ารับประทานนะฮะ ด้านในก็จะมีพับแล้วก็มีกระจกบานใหญ่พอสมควรนะครับ แต่กระจกไม่สนเรามาสนกันที่เนื้อแป้งกันดีกว่านะจ๊ะ แป้งเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแป้งที่ผสม shimmer นะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แต่ว่าบอกเลยว่ามันมี shimmer ที่มันดูวิ้งวิ้งวิ้งนะครับ แต่ว่าไอ้แป้งตัวนี้เนี่ยผมว่าเหมาะเป็นไฮไลท์มากกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเราทาแป้งตัวนี้ทั้งหน้าอาจจะเป็น disco boy ได้ เพราะฉะนั้นก็ แนะนำว่าให้ทาเป็นเฉพาะจุดมันจะ work แล้วก็สวยมากๆนะครับ เพราะว่าเนื้อแป้งเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเนื้อแป้ง undertone สีเหลือง เพราะฉะนั้นก็เป็นแป้งที่สีเหมาะกับคนไทยมากๆนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น tint สีแดงจาก Tony Moly นะฮะ ดูคล้ายๆอุทัยทิพย์บ้านเรานะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวนี้มันจะให้ความที่เป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็มันจะไม่ได้แดงสดอะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากทาปากแล้ว มันสามารถที่จะทาแก้มได้นะครับ คือหลังจากทาแล้วมันจะทำให้ดูเนียนและเป็นธรรมชาติมากกว่าการใช้ blush on เหมือนกับว่าเฮ้ยเราไปออกกำลังกายมาแล้วเหงื่อออกแล้วทำให้ผิวดูแดงสุขภาพดีประมาณนั้นนะฮะ ซึ่ง tint ตัวนี้ช่วยได้ ต่อมานะครับก็จะเป็น Bulgarian White Rose Mask นะฮะของ Beauty Diary นะฮะ บอกเลยว่ามาสก์ตัวนี้เนี่ยพีชใช้อยู่แล้ว แล้วก็เก็บสต็อกเอาไว้ที่คอนโดเลยล่ะ คือขาดไม่ได้ เพราะว่ามาสก์ตัวนี้เนี่ยนอกจากช่วยเรื่องความขาวใสแล้ว มันยังช่วยมอบความชุ่มชื้นแล้วก็คืนความสดใสให้แก่ผิวด้วยนะครับ คือพอเราแช่เย็นใช่ไหมมันจะช่วยทำให้แบบว่าเฮ้ยผิวเราดูแบบว่าสดชื่นน่ะ ยิ่งตอนเช้าคือใช้แล้วตื่นพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็มันจะช่วยทำให้เมคอัพติดทนนานมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะให้ความชุ่มชื้นที่พอเหมาะแก่ผิวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ Ralph Lauren The Big Pony Collection โฟร์ นะครับ เป็นน้ำหอมสุภาพสตรีจากโปโลนะครับ ได้มาเป็นขนาดทดลองนะฮะ ซึ่งเราจะมาลองกลิ่นกันดีกว่านะครับ ว่าตัวโปโลตัวนี้กลิ่นของมันเป็นยังไงนะฮะ กลิ่นของมันเนี่ยจะมีกลิ่นประมาณว่าเป็นดอกไม้ แต่ว่ามันก็ยังให้ความเป็นสปอร์ตเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงลุยอะครับ ผู้หญิงที่ทำงานแบบว่าไม่อยู่สุขหรือว่าไม่อยู่กับที่นะฮะ มันจะทำให้เสน่ห์ของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเปล่งประกายออกมานะครับ คือมันจะดูชวนน่าหลงไหลแล้วก็น่าค้นหาด้วยมนต์เสน่ห์ของน้ำหอม คือคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมี base ที่เป็นดอกไม้เอ่อหอมมากๆเลยทีเดียวครับ กลิ่นจะคล้ายๆกับเอ่อน้ำหอมพี่พลอยเชอร์มานนะครับ ยังไงก็ลองไปดมดูได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสิทธิพิเศษจาก MyBrandBox นะครับ ก็คือบัตรทำทรีทเมนต์ใบหน้าของ Laneige มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะฮะ แล้วก็ได้จุ๊บจุ๊บมาอันนึงนะครับ เอาไว้ดูด เอาไว้เลีย เอาไว้อมได้ตามอัธยาศัยนะครับ ซึ่งแต่ละกล่องนั้นเขาก็จะให้รสชาติมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็รอลุ้นเอาว่าเพื่อนๆคนอื่นจะได้จุ๊บจุ๊บรสอะไรกันบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับกล่อง MyBrandBox ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆ เนื่องจากว่าของทุกอย่างนี้น่าใช้ และเป็นของที่ไม่ได้หาซื้อยากจนเกินไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจ MyBrandBox นะฮะ เพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดได้ตาม description ด้านล่างนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ของเว็บ MyBrandBox ไว้ให้ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมกับผมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาคุยได้นะครับที่แฟนเพจของผมนั่นเองก็อยู่ในช่อง description เหมือนกันนะฮะ ยังไงเรามาคุยกันพูดคุยกันไม่กัดนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายค่ะ